สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็หลังจากที่ปล่อยคลิปไปแล้วนะครับเรื่อง อ่าพื้นที่สำรอง พื้นที่สำรองนะครับ ก็เพื่อ พ่อแม่พี่น้องที่ ที่จะมาร่วมเป็นกำลังใจ นะครับวันที่สิบสอง ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็คือเป็นบุญ ผ้าป่า เพื่อสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้อง Fc เป็นอย่างดีจากการซื้อบัตร ห้าพัน ใบก็คือหมดแล้วนะครับก็จะมีเก็บตกนิดหน่อย สำหรับ ท่านที่ ไม่มีเบอร์อะไรประมาณนี้นะครับก็นิดเดียวครับก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียบร้อยก็คือประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็อย่างที่พวกเราเข้าใจนะครับหลายๆคนก็ได้เบิ่งคลิปหลายๆช่องที่ อยู่กับบ้านน้องนะครับก็จะเห็นได้ว่าบริเวณ ด้านหน้าบ้านน้องแคบแล้วก็ถนนนะครับแต่จริงๆทางเข้าวัดเข้าได้หลายทาง นะครับสำหรับผู้ที่รู้ทาง แต่เราก็คิดว่าจังได้พี่น้องหลายคนโดนๆมีโอกาสมาก็อยากมาเยี่ยมชมเหมือนที่บ่าวโทนบอกนะครับอยากเยี่ยมชม ความสำเร็จก็คือต้องยอมรับว่า บ้านน้องก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับว่าคือคือได้มาฮอดจอดถึง นะครับ ก็ จะ เมื่อเช้าก็ได้คุยในเบื้องต้นกับพื้นที่ด้านข้างสำหรับผู้ที่จะมาค้างแรมนะครับค้างแรมเนาะ สำหรับผู้ที่จะค้างแรมนะครับ ก็คือเป็นพื้นที่ที่คุณป้านะครับเพื่อน จะ อนุญาตให้ใช้นะครับ ส่วนเรื่องค่าจอดรถ แล้วก็ ค่าจอดรถก็คือเป็นคือการจอดรถนี่ตามกฎหมายมันก็ต้องมีการดูแล มันก็ต้องมีคนมาดูแลเนาะ การรับฝากของ นะครับ เนี่ยพอมีการเก็บก็ต้องมีบุคลากรเข้ามานะครับ ก็ต้องมีคนเข้ามาเบิงก็ต้องมีการต่อน้ำต่อไฟ ก็ต้องมีคนมาจัดรถ นะครับ เพื่อ ให้เป็นระเบียบโมเมนต์ว่าไปแล้วก็ปล่อยจอดขวางจังซั่นนะฮะอันนั้นก็ถือว่า เขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ผมเชื่อว่า คนที่มานะครับ ตั้งใจมาแล้วเนี่ยอันเนี้ย ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่าหนึ่งละเป็นการ ผู้ที่อยู่ใกล้ๆนะครับเราเป็น Fc เนี่ยเราเป็นผู้สนับสนุนอยู่แล้วนะ เราไม่อยากให้มองเล็กๆน้อยๆไม่อยากให้ไปว่าคุณป้านู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่าสำหรับผู้ที่เพิ่นใจแคบเป็นเรื่องของเพื่อนไป นะครับคนเราก็ต้องมีน้ำใจนานๆมาทีนั่นแหละ นะครับในฐานะเราเป็นแขก ก็ต้องเป็นแขกที่น่ารักนะครับเป็นแขกที่ไม่สร้างเงื่อนไขไม่สร้างปัญหา ให้คนที่เขาอยู่ เฮ็ดให้เขาฮู้ว่า Fc น้องเนี่ยเป็นผู้ที่มีแต่ความน่ารัก เป็นผู้ที่น่าเคารพเป็นผู้ที่น่า ยินดีที่จะต้อนรับก็บ่งบอกถึงวัฒนธรรมอย่างที่บอกอะ สำเนียงส่อภาษากริยากิริยาส่อสกุลส่อสกุล นะครับ ก็คือเป็นการสำรองนะครับหลักๆเลยนะครับก็คือ อ่าให้ หลักเลยแผนแรกก็คือที่วัดอย่างเดียว แต่ด้วยความที่เราเข้าใจ Fc ด้วยกันเนาะ นะครับ อ่านานๆมาทีนะครับสำหรับหลายๆท่านจากประสบการณ์ตั้งแต่งานเปิดวงปิดวงนะครับกันหลายๆคนที่มา อ่ารีสอร์ทที่ อยู่บริเวณใกล้กับว่าได้มีการก็คือจองเต็มไปแล้วสินะครับ อ่า เรื่องการอาบน้ำอาบท่าผมเชื่อว่าหลายๆคนจัดการตัวเองได้นะครับแต่ว่าก็มีไหมมีนะครับห้องน้ำที่บ้านอย่างที่เห็น นะครับ ก็ สามารถใช้ได้หรือที่วัดอย่างนี้นะครับแต่ว่าต้องเข้าใจนะ ว่าที่วัดและโรงเรียนนะครับก็วันนั้นคนก็จะเยอะเนาะ นะครับส่วนเรื่องห้องน้ำเสริมเดี๋ยว ก็ต้องดูอีกทีนะครับว่า จะมีมาเสริมไหมก็คืออาจจะคุยกับรถ ห้องน้ำเอกชนนะครับแล้วก็ให้เขามาตั้งแล้วก็ คุยกับเจ้าของที่นะครับถ้าได้นะ นะครับก็จะมาบริการอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีก็ขอบคุณสำหรับ ความคิดเห็น นะครับที่ดีๆเนี่ยนะก็ถือว่าเราช่วยกัน เนาะ นะครับก็ให้เข้าใจตามนี้นะครับก็คือทำไมต้องให้ กางเต็นท์ห่างบริเวณบ้านน้องก็เพื่อความเป็นส่วนส่วนตัวของทั้งสองฝ่าย เนาะพื้นที่ก็กว้าง ในการรักษาความปลอดภัยด้วยนะครับก็คือหนึ่งไม่ให้ไกลจนเกินไปให้อยู่ในหูในตาก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ หรือผู้ที่ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับเพื่อให้ ทุกอย่างมันราบรื่นนะครับก็ให้เป็นความประทับใจครั้งแรก อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานแรกนะครับที่ เป็นการซ้อมระบบ อันนี้แค่งานแรกนะ เพื่อไปถึงงาน วันขึ้นบ้านใหม่ เห็นไหม มันก็จะได้เห็น ถ้าเราทำครั้งแรกได้ดีนะครับ เราเป็นผู้ให้เนี่ย เราผมเชื่อว่าพวกเราให้ได้นะครับ ไม่ได้มีใครซีเรียสหรอก คือให้เขารู้สึก ว่าเขาได้รับ อานิสงส์บารมีจากน้องเนี่ย มันก็เป็นเป็นข้อดีสำหรับผู้ที่อยู่ เนาะ ก็คือ เราเป็นผู้ เข้าไปเนี่ยเป็นผู้ยี เป็นเป็นผู้มาเยือนไหม เนาะ อืม คือเห็นให้เพื่อนว่า ท่านมาเราดีใจท่านไปเราคิดถึง อันนี้แหละ นะก็หลายๆคนก็จะได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กันก่อนนะบางคนอาจจะ พร้อมตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดในสีเนาะกลับมาแคมปิ้งก็จะได้มีเวลานั่ง พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์สอบถามกันก็ถือว่าพี่น้องได้พี่ได้น้องเพิ่ม ได้คนที่มีหัวใจเดียวกันนะสินะครับ ถือว่าเป็นการแคมปิ้งเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็ถือว่านอนเต็นท์ก็โอเคกำลังดีนะครับไม่อบอ้าวไม่ร้อน เรื่องพวกแมลงก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าว่าเป็นหน้าฝนเนาะเรื่องยุ่งเรื่องอย่างกับบ่หลาย สำหรับสายแคมป์นะครับ แต่ถ้าเป็น ท่านที่สะดวกโรงแรมก็ ติดต่อโรงแรมนะครับ ก็คือหลักๆเลยก็คือเราจะให้ เรื่องครัวทั้งหมดนะครับอาหารการกินจะอยู่ที่วัด นะครับก็ให้พี่น้องเพราะพวกเรา โตๆกันแล้วเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนมีวิธีการจัดการในชีวิตได้ ถ้าสายแคมปิ้งก็จะรู้เลยว่าดูแลตัวเองได้นะครับในรถก็จะมีสไตล์แคมปิ้งอ่ะเหมือนเราไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานะครับ อ่า อันนี้ก็คือเขารู้อยู่แล้วนะครับส่วน ท่านที่ไม่สะดวกก็ตามนั้นนะครับก็ ทางทีมงานก็จะ ดูแลนะครับก็จะมีฝ่ายประสานงานให้นะครับยกเว้นที่พักตรงนี้เรา ไม่สามารถจองให้ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าใครจะมาบ้างนะครับนี่ก็คือเฮ็ดเป็นแผน แผนไว้นะครับก็คือมาได้เว้ากันมีที่พักมีหม่องหลับหม่องนอนเนาะ อันนี้ก็ หวังว่าทุกท่านที่มานะครับจะมาด้วยความสุข กลับไปกันด้วยความสุขก็จะเป็นความประทับใจ คือถือว่าทุกท่านเป็นเจ้าภาพ เนาะในสถานในฐานะผมก็ถือว่าเป็น Fc คือ Fc ทุกท่านเป็นเจ้าภาพนะครับ เขาไม่ได้ไปเป็นแขกนะครับเราไปเป็นก็คือเราเจ้าภาพคำว่าเจ้าภาพก็คือดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้ไม่เป็นภาระ นะครับ วางแผนการเดินทางมาก็มามีความสุขกลับบ้านปลอดภัย นะครับผมเชื่อว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุข เราถ้าหลังจากนี้ถ้ามีอย่างท่านก็จะพยายามทำให้มันแฮปปี้มีความสุขกันมากที่สุด อยากให้เป็นอะไรที่จดจำเนาะ แค่แค่คิดแล้วก็มีความสุขนะพี่น้อง นะครับ คือถ้าเรามาแบบความสุขเนาะ ผมเชื่อว่าไม่มีหรอกปัญหานะครับ เพราะเราสามารถ แก้ปัญหาด้วยตัวเราได้แน่นอนนะครับ นี่ก็ฝากแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ท่านไหนที่จะมานะครับ เพราะว่า ฝากไปถึงบ้านฮัก แต่ละบ้านนะครับ ประสานงานเข้ามาได้นะครับ เพราะว่า จริงๆก็ต้องการกำลังพลที่จะหนึ่งประสานงานสอง ขายบัตร สามนะครับนี่แหละประจำจุดเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ก็คือจิตอาสา ที่จะเข้ามาช่วยนะครับ ช่วยกันทำงานนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ก็ถือว่างานนี้เป็นงานแรก นะครับ พอได้จำนวนก็ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ท่าน เราก็จะกระจายงานนะครับ ถือว่าเรามาช่วยกัน เฮ็ดให้ งานของลูกสาว งานของหลวงลุงนะครับ ราบรื่นมีความสุข ถ้าทุกคนมีจิตอาสาเนี่ยเข้ามาซอยกันนะครับ แล้วก็ จะได้เรื่องรปภด้วย เรื่องอำนวยความสะดวกด้วย เรื่องประสานงานด้วยนะครับ จะให้ ถือว่ามาเป็นแขกด้วยกันนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ ไปถึง พ่อฮักแม่ฮักนะครับ ที่ ต้องการที่จะมานะครับ เข้ามาเป็นทีม ช่วยทำงานนะครับ เพราะกับมีการ มาสกรีนกันนั่นแหละแต่ว่าเป็นผู้ใดไม่จังใดก็คือพออยู่ในขั้นตอนนี้ก็คือต้อง มีเรื่องความปลอดภัยเข้ามานะครับก็รบกวนประสานงานเข้ามาได้ นะครับ ก็คืออาจจะฝาก ฝาก ชื่อเบอร์โทรนะครับ คือฝากชื่อเบอร์โทรความสมัครใจของท่าน นะครับ ไว้ที่ เพจ ฮัก แพง น้ำตา อีหลาน้อยนะครับ ฝากไว้ในข้อความของเพจ ฮักแพงน้ำตาอีหลาน้อย หรือถ้าท่านอยู่ในสังกัดบ้านฮักแต่ละบ้าน ก็แจ้งต้นสังกัดของท่านได้นะครับ อันนี้ก็คือเรียนแจ้งฝากประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำความเข้าใจกันตามนี้นะครับ ส่วนมี อัปเดตยังไงก็อาจจะมีช่องบ่าวโทนพ่อแม่นะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ เขาจะแจ้งรายละเอียดอัปเดตกันไป นะครับ เพราะว่าถือว่าเรานับถอยหลังนะครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขและประทับใจกับปรากฏการณ์นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการซ้อมครับ สวัสดีครับ